ถ้าผมเป็นเฉินจื้อผมจะให้การที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง เนาะ อะไรที่สามารถซัดทอดได้เพื่อผ่อนหนักเป็นเบาผมจะทำทันที นะ วันนี้คำว่ามิตรภาพคงไม่เหลือหลอละนะ จะยอมตายคนเดียวหรือจะยอม ผ่อนหนักเป็นเบา ลดโทษจากประหารชีวิตเป็นจำคุกจะตลอดชีวิตหรือ20ปีอะไรก็ตามผมเป็นเฉินจื้อผมจะทำแรงแค้นนี่ผมว่า <laughs> ถ้าผมเป็นเฉินจื้อผมก็ต้องระบายแค้นบ้างล่ะต้องพูดความจริง
เพราะว่าเฉินจื้อเนี่ยพอมันกลับไปจีนเนี่ยมันรู้จุดจบปลายทางตัวเอง ใช่ไหม
อืม
ว่าของจีนเนี่ยเขาต้องจัดการก็ปิดจบด้วยลงโทษประหาร ชีวิตอะไรก็ต้องว่าไปจริงไหมเพราะจริงๆเฉินจื้อเนี่ย สหรัฐเนี่ยต้องการตัวมากจริงไหมแต่ฮุนเซนเนี่ยใช้ส่งไปจีน เพราะถ้าสหรัฐเอาตัวไปเนี่ย แน่นอนมันยังไม่ไปปิดจบการประหารหรือลงโทษ สุดปลายทาง อาจจะมีคำตัดสินอยู่ตัดสินจำคุกอะไรก็ว่าไปนะ
อืม
แต่เพื่ออะไรเพราะสหรัฐต้องการจะรีดข้อมูลไง ใช่ไหม จะต้องรีดข้อมูลว่าให้เครือข่ายมันยังไงยังไงเพื่อขยายผล แต่ตอนนี้ฮุนเซนปิดจบส่งไปจีนเพราะฮุนเซนน่าจะวิเคราะห์ว่าเฮ้ยถ้าส่งไปจีนเขาก็ต้องปิดจบ ไอ้นี่โทษประหารไป
อืม
มีความเชื่อว่าถ้าผมเป็นเฉินจื้อผมจะให้การที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง เนาะ อะไรที่สามารถซัดทอดได้เพื่อผ่อนหนักเป็นเบาผมจะทำทันที นะ วันนี้คำว่ามิตรภาพคงไม่เหลือหลอละนะ จะยอมตายคนเดียวหรือจะยอม ผ่อนหนักเป็นเบา ลดโทษจากประหารชีวิตเป็นจำคุกจะตลอดชีวิตหรือ20ปีอะไรก็ตามผมเป็นเฉินจื้อผมจะทำนะครับ ถามว่า มันควรจะมีใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้าง มันจะคงต้องมีกลุ่มคนจีนเทานะ ที่อยู่ในกัมพูชาที่ร่วมมือกับ เฉินจื้อนะครับ มันอาจจะมีหวั่นข้อคอยซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊ง 14K อยู่ในนั้นด้วยนะซึ่งยังไม่ถูกจับกุมนะครับ อาจจะมีคนอื่นๆนักการเมืองกัมพูชาที่เกี่ยวข้องรับผลประโยชน์ นะครับนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีคนไทยอยู่ในกลุ่มนี้คิดเอาเองเฉยๆนะครับแต่มันจะมีข้อมูลอยู่อย่างหนึ่งที่ต้อง กังวลใจไว้เพราะว่า President Group เข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยเหมือนกัน นะครับ อันเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับนักการเมืองมากน้อยแค่ไหนเนี่ยต้องไปดูข้อมูลของเฉินจื้ออีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับก็ได้แต่ ตั้งข้อสมมติฐานไว้ในใจอย่างนี้ ผมเชื่อว่าเขาคงต้องมีการพูดคงต้องบีบให้คลายอะไรออกมาเขาคงต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเป็นข้อมูลอย่างที่นักวิชาการบางท่านว่า เฉินจื้อมีฐานะเหมือนเป็นบุตรบุญธรรมของฮุนเซนนะครับถ้าข้อมูลนี้ถูกต้องนะ แต่ผมก็เชื่อว่าใกล้เคียงมากเลยไม่ใช่บุตรบุญธรรมก็เป็นคนที่ทางผู้นำกัมพูชาดูแลไว้ดีนะครับแต่ที่จะต้องส่งมอบส่งตัวให้กับจีนเพราะว่ามันถูกบีบไง กับการที่จะ ค้ำจุนบัลลังก์ตัวเองไว้ให้ได้ ก็ต้องยอมปล่อยตัวออกไป นะครับนี่คือวิธีคิดนะครับ ผมเข้าใจว่าต้องซัดทอด มากหรือน้อยเท่านั้นเองอันเนี้ยที่เราไม่รู้ว่า เขา จะพูดมากน้อยแค่ไหนนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าผมเป็นเฉินจื้อเฉินผมถูก พูดง่ายถูก กัมพูชาหรือฮุนเซนหักหลัง พูดตรงไปตรงมาเลยนะผมถูกหลังถูกหักหลังถูกเป็นคนที่ถูกให้ชี้ตัวว่าผมอยู่ที่ไหนให้จีนเข้าไปจับอ่ะ
อืม
ฉะนั้นผม แรงแค้นนี่ผมว่า <laughs> ถ้าผมเป็นเฉินจื้อผมก็ต้องระบายแค้นบ้างล่ะต้องพูดความจริง มันอยู่ที่ข้อมูลครับมันอยู่ที่ข้อมูลของเฉินจื้อว่า กล่าวถึงจีนเทาคนไหนบ้าง ผมตัดเรื่อง ผู้นำทางการเมืองของกัมพูชาออกทั้งหมดนะนักการเมืองกัมพูชาผมตัดออกหมดเลยนะ เพราะว่าผมไม่เชื่อว่าจีนจะทำอย่างที่ สหรัฐทำด้วยการไปจับตัวผู้นำล่าตัวไปลงโทษ ในจีนนะอันนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่วิธีการที่จีนจะทำ นะครับแต่จีนจะจัดการกับคนของตัวเองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์หรือพวกฟอกเงินที่ยังเป็นตัวหลักๆนะเอาตัวใหญ่ๆเนี่ยที่อยู่ในกัมพูชา
ถึงจำคุกอะไรก็ว่าไปนะ
อืม
แต่เพื่ออะไรเพราะสหรัฐต้องการจะรีดข้อมูลไง ใช่ไหม จะต้องรีดข้อมูลว่าให้เครือข่ายมันยังไงยังไงเพื่อขยายผล แต่ตอนนี้ฮุนเซนปิดจบส่งไปจีนเพราะฮุนเซนน่าจะวิเคราะห์ว่าเฮ้ยถ้าส่งไปจีนเขาก็ต้องปิดจบ ไอ้นี่โทษประหารไปใช่ไหม
อืม
พอประหารไปมันก็ไม่
อืม
ไอ้นี่มันก็รู้ตัวนะ รู้ตัวมันจะไปซัดทอดใครทำไมอ่ะเพราะว่ามันก็ปล่อยให้เครือข่ายของมันที่ทำมาหาบูชาเลยใช่ไหมไปตัวถือเป็นฐาน
การสแกม กิน ต่อ
ใหญ่ แล้วก็มี บัญชี ไอ้ บัญชีรายชื่อผู้กระทำผิดจริงไหม
อืม
สหรัฐเนี่ยออกกฎหมาย มีบัญชีเป้าหมายแล้วก็จัดกองกำลัง ที่จะต้องเตรียมเข้ามาจัดการ ฮุนเซนก็หวาดเสียวสิเพราะสหรัฐเนี่ยจัดการเวเนซุเอลามาแล้วจริงไหม ในลักษณะเงินเทาคือเงินยาเสพติด แล้วก็เข้าไปจัดการเปลี่ยนผู้นำเลย ฮุนเซนก็เสียวฉะนั้นตรงนี้ปั้ง ก็ผลักออกไปฟอกขาวตัวเอง ว่าเฮ้ยที่นี่ไม่ได้เป็นคนกระทำ ไอ้พวกจีนเทาต่างๆมาเช่าสถานที่ทำสไตล์แบบเดิมเขาอะแต่ตอนนี้ก็ส่งไอ้เฉินจื้อตุ้ง ถอนสัญชาติปั๊บ กลับไปเป็นจีนตามเดิมแล้วส่งไปจีนเลยแต่ละเวลาเนี้ย จีนก็ส่งไอ้ตัว ไอ้ผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงเนี่ย มาที่สีหนุวิลที่กัมพูชาแล้วนะ เพื่อจะรอมาขยายผลเพื่อจะปิดจบเรื่องสแกมเมอร์เหมือนกันเพราะจีนก็ต้องชิงเพราะเห็นสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสที่จะมาดำเนินการจีนก็ต้องมากลุ่มสภาพตรงนี้ก่อนเพราะอะไรเพราะพื้นที่กัมพูชาเนี่ยมันเป็น geopolitics เป็นภูมิศาสตร์ที่ทั้งจีนและสหรัฐจะต้องการ แต่ละฝ่ายก็ต้องมาชิงให้การมีบทบาทและกลุ่มสภาพกัมพูชาได้
อืม
ตอนนี้จีนก็ส่งมาที่จะเตรียมกวาดล้างนะและขณะเดียวกันก็ให้การช่วยเหลือในเรื่องเศรษฐกิจเพื่อจะพัฒนาเพื่อจะมาลงทุนการสร้างรถไฟฟ้าอะไรที่สีหนุวิล คือจีนเนี่ยใช้เครื่องมือคือเศรษฐกิจใช้เครื่องมือทางมนุษยธรรมก็คือว่ามนุษยธรรมก็บอกเฮ้ยไอ้ที่หนองจานหนองยายแก้วอ้าวคนกลับไปทางฝั่งกัมพูชาเดี๋ยวไปดูแลให้ ส่วนเดี๋ยวจะมาสร้างโรงงานผลิตรถตรงนี้ฉะนั้นต้องหยุดสงครามต้องหยุดยิงในการหยุดยิงล่าสุดเนี่ยจีนมีอิทธิพลที่มาบังคับให้เกิดการหยุดยิงทั้งที่กัมพูชาเนี่ยไม่พึงพอใจที่จะหยุดยิงหรอกเพราะว่าเสียเปรียบที่เสียพื้นที่ เราเอาคืนด้วยแล้วก็มีการลุกเข้าไปด้วยฉะนั้นตรงเนี้ยกัมพูชาก็
อืม
หงุดหงิดแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ 100% เชื่อเป็นเช่นนั้นแต่ณตรงเนี้ย ทั้งสองประเทศเนี่ย ก็จริงๆใช่ไหมที่มีกระแสข่าวต่างๆเนี่ยว่าเอ้ย ปีกแต่ละปีกเตรียมคนที่จะเปลี่ยนเป็นผู้นำเช่นทางปีกภาคตะวันฝ่ายตะวันตกฝ่ายสหรัฐเอ๊ะมีสมรังสีหรือเปล่าที่จะเป็นตัวแทนมาใช่ไหม ทางฝ่ายจีนก็เอ๊ะมีข่าวเจ้าจักรวุฒิไหมถ้าเกิดกรณีตระกูลฮุนต้องจบ